ที่บอยรถบ้านไม่ต้องรอนะคะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียว สภาพป้ายแดงเลยนะคะ เราอยากที่จะแบบว่ารับกลิ่น รับกลิ่นอายบรรยากาศนะคะ เราก็สามารถนี่เปิดสลูปนะคะ ไปรับลมได้เลยนะคะ เราจะดูมุมไหนเนี่ยเราสามารถกดได้เลยนะคะ มุมท้ายนะคะ ได้ความใหม่มากๆ เหมาะสมกับปีรถเลยก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาว YouTube ของบอยรถบ้านด้วย แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ วันนี้นะคะพี่พวงมีรถ Toyota Cross นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid ตัว Premium Safety Modellista นะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้า ใครที่กำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าขนาดป้ายแดงนะคะ ต้องจองแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็กว่าจะได้รับรถเนี่ยต้องรอเป็นเดือนๆเลยนะคะ แต่ที่บอยรถบ้านไม่ต้องรอนะคะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียว สภาพป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์เนี่ยอยู่เพียง สองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น อย่างเจ้าคันนี้ความพิเศษนะคะ ตัวนี้จะได้ชุดแต่งของ Modellista เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Toyota Cross คันนี้ แล้วก็เป็นรถที่ body ใหญ่ที่สุดนะคะ ใน segment เดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆ ไฟหน้าของเขานะคะก็จะถูกออกแบบมานะคะ ให้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ แล้วก็อย่างเจ้าคันนี้เป็นรถที่มีสีดำ เราก็จะมีการเก็บสีให้กับคุณลูกค้าเป็นบางชิ้นนะคะ แต่รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจ Crew Inspection นั่นก็คือตรวจโครงสร้างให้กับลูกค้าด้วย เพื่อความมั่นใจว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันของ Toyota Cross คันนี้กันค่ะ รอบๆคันของ Toyota Cross คันนี้นะคะ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กอลอยสีทูโทน แล้วก็ยังได้ยางนะคะ มิชลินนะคะ เป็นยางปีใหม่สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้กล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะคะ ซึ่งสังเกตง่ายๆจากด้านล่างตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ ดูแบบว่าเผินๆภายนอกไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ อย่าช้านะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของ Toyota Cross คันนี้กันค่ะ ไปเลยจ้า อย่างด้านท้ายของ Toyota Cross คันนี้นะคะ เราสามารถเปิดฝากระโปรงหลังเนี่ยได้จากรีโมทนะคะ โดยการกดค้าง หนึ่งครั้งนี่จะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะมีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วย ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าสามารถบรรจุของได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีที่วางของด้านบนตัวนี้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พงษ์สาธิตให้ดู นี่นะคะก็จะสามารถวางของด้านบนได้ด้วย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเวลาที่เรามีกระเป๋านะคะ หรือว่าสัมภาระนะคะ เราก็จะสามารถวางของได้อย่างสบายๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ รถคันนี้ยังไม่เคยเก็บสีเลย ถ้าดูจากตามตัวน็อตนะคะ บอกเลยว่าได้รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รถคันนี้นะคะ ยังไม่มีรอยแกะเพื่อมาทำสีเลยค่ะ ดูด้านท้ายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ด้านในตัวรถนะคะ เราเริ่มจากเบาะกันก่อนนะคะ เบาะเนี่ยจะได้แบบว่าสีที่ดูแบบว่าตัวพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เป็นสีแบบว่าดูหรูหราก็คือออกสีเลือดหมู แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ คันนี้จะมีสรุปให้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวพี่พวงลองสาธิตให้ดูเลยนะคะ น่าใช้งานมากเลย เพราะว่าอย่างเจ้าคันนี้เวลาที่สมมติว่าเราไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย เราอยากที่จะแบบว่ารับกลิ่น รับกลิ่นอายบรรยากาศนะคะ เราก็สามารถนี่เปิดสรุปนะคะ ไปรับลมได้เลยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ และก็ยังมี Cruise Control ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี Blind Spot นะคะ แจ้งเตือนเวลาที่มีรถอยู่ในมุมอับนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่พงษ์บอกตั้งแต่แรกนะคะ คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลย เดี๋ยวพี่พงษ์สาธิตให้ดู จะดูแบบว่าอลังการมากๆ คันนี้พี่พวงชอบมากๆเลย เพราะว่าออปชั่นของเขาเนี่ยแบบว่าสุดยอดเลยนะคะ เวลาที่สมมติว่าเราอ่ะไม่ได้เข้าเกียร์ เราก็จะสามารถดูกล้องได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะดูมุมไหนเนี่ย เราสามารถกดได้เลยนะคะ มุมท้ายนะคะ ถือว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยสุดยอดมาก เรื่องความ safety ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยยังได้แอร์แบบ auto นะคะ แบบ Dual Zone ไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าแบบว่าจะเชื่อม Apple CarPlay นะคะ Apple Android เนี่ยเขาก็จะมีระบบนะคะที่รองรับอยู่แล้ว แล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ รับสายวางสายได้ แล้วก็ยังสามารถโหลดข้อมูลพวกเบอร์มือถือนะคะ เข้าไปที่ตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็อย่างเจ้าคันนี้เป็นระบบไฮบริด ซึ่งเป็นระบบที่เขาออกแบบมานะคะ ให้แบบว่าประหยัดน้ำมันนะคะ มากๆเลยสำหรับลูกค้าที่มองหารถไฮบริดอยู่พี่พวงเนี่ยอยากแนะนำเป็นคันนี้เลย ซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงมากๆ ป้ายแดงเนี่ยตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท บอยรถบ้านนะคะ เราตั้งเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูภายในตัวรถไปแล้ว ออปชั่นต่างๆของ Toyota Cross บอกเลยว่า ท็อปมากๆ แล้วก็ออปชันของเขาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องของ Toyota Cross เนี่ยจะเป็นยังไง เครื่องเดิมไหมนะคะ แล้วก็เคยแกะเคยไขหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะไปค่ะ ห้องเครื่องของ Toyota Cross คันนี้บอกเลยว่าได้ความใหม่มากๆ เหมาะสมกับปีรถเลยก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยมีการเก็บสีได้น็อตเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ของ Toyota ซึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาของเจ้าตัวรถคันนี้ไม่เคยมีรอยแกะแล้วก็รอยไขเลย ได้รอยอาร์คเดิมนะคะที่ออกมาจากศูนย์ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแบบว่ากริบมากๆ ไม่มีแม้กระทั่งสนิมนะคะ ขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่มากๆ ไม่ใช่ว่าเราเอามาล้างเครื่องแล้วก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ คันนี้เราเพิ่งรับมาเองนะคะ แล้วก็อยากรีวิวให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Cross นะคะ ในกลุ่มของรถมือสอง แล้วก็อยากได้รถสภาพดีเนี่ยบอกเลยว่าต้องบอยรถบ้านเท่านั้น พี่พวงขอฝากไว้ด้วยกับ Toyota Cross นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Premium Safety Modellista คันนี้นะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ไมล์เนี่ยอยู่เพียง สองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น ได้รถบ้านมือเดียวสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ฝากไปด้วยนะคะกับช่อง YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ วันนี้พี่พวงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่นะคะ